โอ้ยวันนี้ทำไมสวยจังอะ <laughs> สวัสดีค่ะ ลงไม่ลง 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 ขอเทสนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย คนดูหายไปเยอะมาก ได้ยินเสียงไหมคะ มีคนดูอยู่แค่หนึ่งคน แปดคนแล้ว สิบแปดคนแล้ว ขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะมาไลฟ์สดยีผมลงไม่ลงนะคะ <laughs> อ่ะ ถามหน่อยว่าใครเนี่ย ขอบคุณนะคะสำหรับกดไลค์แล้วก็หัวใจนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะถามก่อนว่าจะลงหรือไม่ลงคลิปดีนะพรุ่งนี้เราแบบว่ามีคลิปสต็อกไว้เยอะแหละ แต่แบบว่า เอ่ออีมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาปิดกั้นการมองเห็น มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรานอยนอยเสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่า จะลงไปทำไมอ่ะ ยอดไลค์ยังไม่ถึงสองพันเลยอ่ะ ธรรมดาเป็นหมื่นลดลดลดชิบหาย แบบว่าทำไมคะ กูสวยกว่าเมียมึงเหรอ หรือเมียมึงสวยกว่า น่ะ อีมาร์คซักเกอร์เบิร์ก <laughs> แต่เราก็ต้องยอมรับแหละ เราใช้แพลตฟอร์มของเขานะคะ สวัสดีค่ะ คุณนันนี่อ่า คุณพันนภาบอกว่าสวัสดีค่ะ ดูบาร์บี้หน่อยค่ะมาดาม ลอนตู้ของจริง <laughs> ยังไม่จัดชั้นสามนะ ชั้นสามเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูนะคะ วันนี้เราก็จะมายีผมโชว์ก่อนละกันนะคะ อ่าถามแต่งหน้าตอนนี้ไปไหนคะ ตำนานไม่ได้ล้างหน้าสามวันสองคืนมีอยู่จริงค่ะ มาดามน่ารักติดตามตลอดกับคุณนะคะ พี่ยนรวีนะคะ แม่นางบอกว่า แม่นางน้อยบอกว่าสวยอีกแล้วนะคะ ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ อ่ะ พรุ่งนี้จะลงคลิปดีไหมอะคะ แพมลงคลิปมาทุกวัน แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ย มันไม่ค่อยมีการแบบว่าเปิดการมองเห็นเลย ใช่ไหม คุณพี่จะยีผมให้เหรอ
อืมเปล่า
ทำไมอ่ะ
ฉันมาบอกว่า
ว่า
ฉันได้สูตรมาจากอินเทอร์เน็ต
ว่า
เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะลดความอ้วนน่ะปัญหาของคนลดความอ้วนคือชอบหิวใช่ไหม
อืม
เขาบอกมันมีอาหารชนิดหนึ่ง
อืม
คือแตงกวาดองกินลูกเดียวแล้วจะอิ่มยาวๆเลย
จริงเหรอ
ฉันก็เลยซื้อในเน็ตมาเขาบอกกินแค่ลูกเดียวเท่านั้นจะอิ่มยาวๆเลย
อ่า
ฉันก็เลยซื้อในเน็ตมาไซส์ใหญ่และนี่คือแตงกวาดองในเน็ตไซส์ใหญ่
อ่า อีสัตว์แตงกวาดอง <laughs> แตงกวาดองหรือหัวกระดอแมวคะ
ฉันฉันนึกว่าถั่วลันเตาด้วยซ้ำ
มันเล็กมากเลยนะคุณ
แล้วมันจะอิ่มยังไงเขาไม่น่าละกินแล้วผอมชิ้นแค่นี้เอง
อ๋อ ต้องช่วยเพิ่มการมองเห็นต้องช่วยยังไง
<laughs> ทำใช้เงินจ่ายใช่ไหม
ผมไปแล้วนะครับ เจ็บตา คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่เข้าใจนะคะ เออคุณสามีมาแล้วนะคะอ่ะก็คือ เอฟ ซี ระยองติดตามนะคะ คุณแม่น้องเวฟ ก็แบบว่าไม่รู้จะลงดีหรือไม่ลงดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า เออ นะคะ อยากได้ผัวมาดามแพมทำไงดี คุณวิทย์เอาไงอ่ะ นะคะ
เอ้ย
ได้สักทีจะไม่ลืมพระคุณว่างั้นเถอะอีดอก
ผม ใน ต้องบอกก่อนว่าในกล้องอะครับผมเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งคือเวลาอยู่ในกล้องอะกล้องรัก แบบจะดูแบบดูดีมากแต่ตัวจริงนี่
อ๋อกล้องรักอย่างเดียวไม่พอหรอกกูก็รัก
ครับแต่จะบอกว่าตัวจริงนี่อาแปะอาแปะดีๆนี่เองครับ
อาแปะดีๆแต่เจียวใหญ่มากค่ะนะคะมาดามไม่ต้องทำผมพองบ้าง ไม่ได้ค่ะ ต้องทำค่ะเป็นกิจวัตรไปแล้วนะคะคุณเอ้ยพี่จาคีมาด้วยบอกว่าสวัสดีครับนะคะสวัสดีค่ะพ้
โอ
ี่
กินแตงกวาดองไปชิ้นเดียวอิ่มจริงๆ
นะคะ กูบอกว่าพี่จาคีมาด้วยแล้วพอเสร็จปุ๊บ
สวัสดีครับพี่จากสวัสดีครับ
พี่จักงงเลยนะคะกูพูดถึงเรื่องอื่นอยู่ไปอีกเรื่องหนึ่งได้นะคะอ่ะคนดูคุณน้ำเพชรบอกว่าติดตามตลอดนะคะโอ้ยคุณวันวิไลบอกคุณแม่สวยค่ะติดตามตลอดค่ะคุณพรทิวานะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ช่วยหน่อยเถอะ หน่อยไม่ได้หน่อยว่าไม่ได้ตังค์นะงานเยอะมากชิบหายนี่แต่งหน้าทำผมนี่รอไปทำไมคะเริ่มแล้วค่ะขึ้นหน้าขึ้นผมค่ะแต่งหน้านอนค่ะตื่นมาแล้วสวยเลยนะคะ <laughs> ตื่นมาแล้วสวยเลยเพราะอะไรแต่งหน้าทำผมนอนไปเลยสิคะ
คืนนี้งานตีเท่าไหร่
คืนนี้งานตีสามค่ะแต่ว่าเราต้องออกจากบ้านตีสองใช่ป่ะแต่งหน้านอนค่ะยีผมรอเลยค่ะไม่ต้องไปทำอะไรนะคะจะได้แบบว่าโอเคเลยนะคะโอเค number one นะคะอีกายจะได้ไม่ต้องรอนะคะแล้วเราก็ทำคลิปไปด้วยอ่ะ ทุกคนค่ะทุกคนคิดว่าพรุ่งนี้ลงคลิปดีไหมอ่ะสวยค่ะติดตามตลอดค่ะคุณน้ำเพชรบอก เอฟ ซี จาก ร้านยาค่ะคุณ เกศสิรินะคะสวัสดีค่ะคุณรุ่งนภาบอกสวยค่ะสวยค่ะน้องแพมคุณพี่มา
ไม่มีใครทักแตงกวาดองฉันเลยเหรอซื้อมาตั้งร้อยหนึ่ง
ปัทมา แตงกวา แตงกวาดอค่ะ <laughs> แตงกวา
ตั้งร้อยหนึ่งเลยนะ
แตงกวาดอแล้วหนึ่งแปดร้อยเก้าสิบคนแปดร้อยเก้าสิบห้าอุ้ยโดนปิดการมองเห็นเยอะนะคะแม่สวยมากๆเลยค่ะอ๋อคุณชีวิตดีๆบอกติดตามอยู่ครับนะคะเจ๊ดาวบอก สั่งได้จ้ารักแม่ขอบคุณค่ะอ่าลงทุกวันเลยแม่ ลงทุกวันแต่ยอดน้อยก็น้อยอีกอะไรอย่างนี้ไงก็เลยแบบว่ากูจะลงดีไหมวะพรุ่งนี้ จะลงดีไหมอ่ะ อ่ะถ้าใครคิดว่าพรุ่งนี้ลงคลิปตามปกตินะคะช่วยกดไลค์เอ้ยไม่ใช่ช่วยกดหนึ่งมาหน่อยแต่ถ้าไม่ต้องลงอ่ะกดสองเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยยอดไลค์ไม่ถึงหนึ่งหมื่นนะอีแพมโรคซึมเศร้ากำเริบนะคะจะรู้สึกว่าฉันจะทำไปทำไมอ่ะฉันจะทำไปทำไมอ่ะคนดูเบื่อฉันแล้วคนดูไม่รักฉันแล้ว อีดอกดัจจริตเนาะแต่งหน้าอย่างนี้นะคะแต่งหน้าแน่นสามวันสองคืนค่ะเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวคืนนี้ อ่ะวันนี้นะตีสามเริ่มงาน ตีสามเริ่มงานแล้วก็ กลับมานอน บ่ายโมงแต่งหน้าอีกสองคนแล้วพอเสร็จปุ๊บแต่งหน้าอีกสองคนกลับมาบ้านตอนเช้าตีสามมีเจ้าสาว แล้วก็นอนค้างที่พัทยาแป๊บหนึ่งแล้วก็แต่งอีกพอแต่งอีกเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาที่กรุงเทพ คิวยาวไปสองปีแล้วแม่ค่ะขอบคุณนะคะสวยดีค่ะเออมีคนกดหนึ่งมาอยู่นะคะหนึ่งหนึ่งอันนะคะอันหนึ่ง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 นะคะนัชชาคุณนัชชาคุณแอดบอกว่าหนึ่ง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 อ่ะคุณวีทเอาไงดีอ่ะพรุ่งนี้ฉันจะลงคลิปอีกไหมอ่ะฉันใจสลายมากเลยสวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะกดหนึ่งเลยนะคะ
หืม
อ่ะถ้าใครอยากให้ลงคลิปกดหนึ่งสิถ้าเกิดว่าไม่ถ้าพรุ่งนี้ยอดไลค์ไม่ถึงหมื่นอ่ะ ร้องไห้อีกอ่ะ
ก็ลงสี่ชื่อคลิปผัวทำงานอะไร
ผัวทำงานอะไร สรุปคือผัวเป็นเด็กเอ็น เอ็นทรานนะคะ <laughs> ยี่ผมไปก่อน ตั้งหม้อไปเรื่อยๆนะคะมันคือเอกลักษณ์ของเราแล้วนะคะดีค่ะแม่คุณจำปาสวัสดีค่ะคุณหญิงบอกว่าสวยทุกวันเลยนะคะอ่าปิยวันบอกว่าหนึ่งค่ะอ่าสวยค่ะอ่าสำลักความสวยแล้วหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเนี่ยทดสอบเนี่ยดูซิว่าจะมีคนมาคอมเมนต์อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่างานก็เยอะนะเราก็อยากจะทำคลิปให้คนดูร่วมดูด้วยแต่แบบว่าหลังๆนี่โดนมาร์คซักเกอร์เบิร์กปิดกั้นการมองเห็นแบบหนักมากก็เลยคิดว่า จะลงดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ อืมบอกไม่ถูกอะแต่วันนี้รู้สึกว่าเออ ดูเป็นภาพจริงมากเลยอะดูไม่ตอแหลอะ <laughs> หนึ่งค่ะสู้ค่ะแม่นะคะคุณจำปาบอกว่าอ่ะ ว่าสั้นนะ หนึ่งสวยเสมอค่ะขอบคุณค่ะเราก็แบบว่าสวยนะคะต้องสวยถามว่าทำไมต้องแต่งหน้าทำผมไปทำงานทุกวันนะคะเพราะว่า เคยมีครั้งหนึ่งไปแล้วแต่งหน้าทำผมเบา แต่งหน้าเบาๆไม่ยีผมไม่มีความเป็นมาดามแพม ดังนั้น สุดท้ายคุณแม่ก็เลยนอยค่ะ คุณแม่บอกวันนี้ทำไมแต่งตัวไม่สวยเลยนะคะ วันนั้นเพิ่งออกเบนซ์วันแรกเลย พอขับเบนซ์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เออ เราโอเคแล้วแหละ มันน่าจะดีขึ้นแหละชีวิตมันน่าจะดีขึ้น เออใช่ชีวิตดีขึ้นจริงๆ ได้รับการต้อนรับดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งก็คือแม่ผิดหวังบอกทำไมหนูแต่งตัวเบาๆจังเลยครับ ก็เห็นไปแต่งที่บ้านนะคะ แต่พอไปที่บ้านปุ๊บอืมกูคิดว่าบ้านทรายทอง <laughs> ดังนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัวสวยเสมอออกไปไหนก็ต้องสวยเสมอนะคะอ่าเนี่ยแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวไปกินข้าวกินข้าวเสร็จนอนนอนเสร็จแต่งหน้าไปทำงานต่อนะคะเอ้ยไม่แต่งหน้าสิก็แต่งแล้วนี่เนาะ อ่าสวัสดีนะคะ ทุกคนนะคะ สวยเลยนะคะ มาทำสวยทุกวัน มาทำสวยทุกวันหรอกค่ะ <laughs> ฟีลว่า พรุ่งนี้กินข้าวยังอะไรอย่างนี้เหรอคะ <laughs> อ่ะก็ต้องทำสวยทุกวันอะไรอย่างนี้ไง เพราะว่าไม่แต่งหน้าคนก็จำได้ คนขอถ่ายรูปเยอะ ก็เลยแบบว่า เออ เราก็อยากจะให้เขาเก็บภาพเราสวยๆไว้อะไรอย่างนี้ เหมือนกับที่แตงโมเขาเคยกล่าวไว้ว่าเอออยากให้ทุกคนเนี่ย เห็นเราในสภาพที่สวยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวันนั้นน่ะ ที่ทำคลิปแตงโมอ่ะแตงโมมาเข้าฝันแพมนะ ว่า เขาไม่พูดอะไรเขานั่งเฉยๆแต่กลายเป็นว่า เขาอ่ะเป็นภาพขาวดำเลยนะเป็นภาพขาวดำ ภาพขาวดำแบบ ไม่พูดอะไรนั่งเฉยๆเป็นภาพขาวดำแล้วเราก็คิดในใจว่าเออเขาสงสัยอ่ะเขาคงอยากจะให้เราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรคงอยากให้เราแบบ
อ๋อครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากให้เราเติมสีสันให้น้องเขาอยากให้สวยๆอะไรอย่างเงี้ยกลับไปดูคลิปนั้นดิแพมหน้าเหมือนโมมากเนี่ยคนบอกนะคะอ่ะ เขาบอกว่าสวยมากเลยจ้าเอามีเลขหนึ่งแล้วอ่ะพรุ่งนี้ลงก็ได้ลงก็ลงนะคะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งไปละเพราะว่า
ครับ อ๋อครับ
คุณวิทย์ไม่รู้ทำเหี้ยอะไรอ่ะ คุณวิทย์คุยกับใครอ่ะ
เอ่อยังไม่ได้ยืนยันกับธนาคารเลยครับคุยกับ PayPal จ้ะ
อ๋อคุยกับเพย์พาวนะคะเพราะว่าตอนนี้โดนอายัด
ครับต้องขอโทษทีนะครับเดี๋ยวต้องไปทำเรื่องก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องยืนยันด้วยการมี ครับ
<laughs> ล่าสุดซื้อโทรศัพท์มาใหม่
อ๋อมันต้อง ครับ
สแกนหน้าไม่ได้ เพราะหน้าไม่เหมือนเดิม
ใช่ครับ ต้องขอโทษทีนะครับที่แบบว่าทำให้เคสแบบแป๊บนึงลำบาก
วันนี้ได้นอนอิ่มค่ะหน้าเลยเล็กนะคะขอบคุณค่ะ ผมสวยๆค่ะขอบคุณนะคะมาดามแพมสวยมากค่ะมาดามแพมวันนี้สวยจังเลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตัดแว่นละไม่ไหวละตอนนี้นะคะเริ่มไม่ไหวละ เดี๋ยวอีกแป๊บตัดแว่นละนะคะงั้นเดี๋ยวขอไปก่อนละกันเพราะว่าพอดีคุณวิทย์เนี่ยคุยโทรศัพท์หนวกหูมากเลยอ่ะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
อ๋อได้เลยครับอันนี้แพมได้เห็นวันสุดท้ายไหม
นะคะ อ่าเมียชอบดูมากคุณสุวัฒน์อุ้ยขอบคุณค่ะลูกไหนก็สวยขอบคุณนะคะ
ถ้า เลยวันที่สามสิบไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับที่ยังไม่ได้ทำ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวแพมไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเจ็ดโมงเช้าเหมือนเดิมนะคะ ผอมแล้วนะ อย่าทักว่าอ้วนนะตบนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยทุกวันถูกต้องแล้วค่ะ เพราะเป็นคนทำให้คนอื่นสวย
อ๋อ
อ่า เราต้องสวยยืนหนึ่งถูกต้องค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับจะรีบดำเนินการให้เร็วสุดๆเลยครับ